เฮ้ยแม่นางศรีนวลบอกว่าออกมานั่งรอผมอยู่นะ นั่งรอผมอยู่ใช่ไหมครับ เหมือนว่าแม่นางศรีนวลเนี่ยรู้นะว่า ผมจะมาหาท่านนะ แล้วออกมาคนเดียวใช่ไหม แม่นางซินดาไม่มาด้วยเหรอครับ สวัสดีครับพี่ๆอยู่กับพุทธสํารวจป่านะครับวันนี้เนี่ยผมก็เดินทางมาที่ ท่านเมืองโบราณนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็มาเยี่ยม แม่นางศรีนวลนะครับพี่ๆนะวันนี้ผมก็มีเวลาก็เลยเดินขึ้นมาหาแม่นางศรีนวลนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้มาหาแม่นางศรีนวลหลายวันละวันนี้เนี่ยมีเวลาก็เลยมาหาท่านนะเหมือนว่าท่านเนี่ย คิดถึงผมหรือเปล่าไม่รู้นะเมื่อคืนก็ผมก็เข้าฝันนะว่าโอ้ยท่านเนี่ยให้ผมมาไปเยี่ยมท่านบ้านนะอะไรแบบนั้นนะพี่ๆนะไม่รู้ว่าท่านเนี่ยมีอะไรจะให้ผมหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะพี่ๆวันนี้เนี่ยมีเวลาผมก็เลยขึ้นมาหาแม่นางศรีนวลกับแม่นางสินดานะครับ ตอนนี้ก็อยู่บนเขาแล้วนะผมก็นอนเดินไปขึ้นทางนะพี่ๆนะไปเพื่อที่จะไม่เสียเวลานะครับ เราเดินทางกันดีกว่าพี่ๆไป ตอนนี้เนี่ยผมก็เดินมาถึงที่ท่าน โบราณแล้วนะพี่นะผมไม่รู้ว่าเจอแม่นางศรีนวลแล้วก็แม่นางซินดาหรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวผมเนี่ย เฮ้ย พี่ครับเหมือนว่าผมเจอแม่นางศรีนวลนานอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะ เจอไหมครับ เฮ้ยเดี๋ยวผมเข้าไปทักทายดีกว่านะ แม่นางศรีนวล เฮ้ยแม่นางศรีนวลเนี่ยออกมานั่นอยู่นะ แม่นางศรีนวลออกมานั่นทำอะไรครับ เฮ้ยแม่นางศรีนวลบอกว่าออกมานั่งรอผมอยู่นะ นั่งรอผมอยู่ใช่ไหมครับ เหมือนว่าแม่นางศรีนวลเนี่ยรู้นะว่า ผมจะมาหาท่านนะ แล้วออกมาคนเดียวใช่ไหม แม่นางซินดาไม่มาด้วยเหรอครับ แม่นางซินดาไม่มาด้วยนะ เดี๋ยวผมเนี่ย ตั้งกล้องแล้วก็เข้าไป คุยกับแม่นางศรีนวลด้วยกันนะ เดี๋ยวผม เข้าไปนั่งคุยด้วยได้ไหม โอเคเดี๋ยวผมขอตั้งกล้องสักครู่นะพี่นะ เดี๋ยวผมเดินเข้าไปนั่งคุยกับแม่นางศรีนวลดีกว่านะ แล้วแม่นางศรีนวลนั่นออกมานั่งรอผมเนี่ยมีอะไรหรือเปล่าครับ
มีสิ
มีอะไรครับ
มีของจะให้เจ้า
มีของจะให้ผมใช่ไหม
ใช่
แม่นางศรีนวลเนี่ยมีของจะให้ผมนะแล้วมีของอะไรครับ
มันคือลูกแก้วพญานาค
ลูกแก้วพญานาคนะพี่นะ ขออนุญาตนะ
ใช่
โอ้สวยมากแล้วแม่นางศรีนวลเนี่ยเอามาจากไหน
เอามาจาก
อ๋อแม่นางศรีนวลเนี่ยเอามาจากในถ้ำนะพี่นะโอ้โหลูกแก้วพญานาคเนี่ยสวยมาก แล้วแม่นางศรีนวลเนี่ยเอามาได้เหรอ อ๋อมันเป็นของสะสมใช่ไหมครับ
จ้า
อ๋อมันเป็นของที่ว่าแม่นางศรีนวลเนี่ยเก็บไว้นะพี่นะ
เอาไปบูชานะ
อ๋อ อ๋อเอาไปให้ผมบูชาใช่ไหมครับ โอ้สวยมาก สวยมากนะลูกแก้วพญานาคเนี่ยโอ้โหมันใสมาก แล้วแม่นางศรีนวลมีเยอะไหมครับ
ไม่เยอะ
อ๋อไม่ค่อยเยอะนะ
ใช่
แต่ว่าผมเนี่ยเอาไปบูชาได้ใช่ไหม
ใช่หรือว่าจะให้พี่พี่ FC บูชาก็ได้
อ๋อให้ PPSC บูชาได้ใช่ไหมครับ
ใช่
แม่นางศรีนวลบอกว่าให้ PPSC เนี่ยบูชาก็ได้นะโอ้มันสวยมาก แล้วกินอะไรหรือยังครับผม
กินแล้ว
กินแล้วนะ
ใช่
แล้วทำไมแม่นางศรีนวลเนี่ยไม่ใช่แล้วทำไมแม่นางซินดาเนี่ยไม่เอามาด้วยวันนี้
อ๋อไม่ค่อยสบาย
อ๋อเขาไม่ค่อยสบายนะ อ๋อแล้วออกมานั่งรอผมนานหรือยังครับ
สักพักแล้ว
แม่นางศรีนวลเนี่ยออกมานั่งรอผมนานแล้วนะสักพักหนึ่งแล้วนะ ออกมานั่งรอผมเนี่ยให้ของใช่ไหมครับ
ใช่สิ
อืมโอ้โหสวยมาก แล้วข้างในถ้ำโบราณเนี่ยมันหายากไหมเป็นของชนิดแบบนี้นะครับ
ยากสิ
หายากนะ ข้างในถ้ำโบราณเนี่ยหายากมากของชนิดนี้ เดี๋ยวผมเนี่ยเอาไปแบ่งปันให้พี่ FC นะครับ
ได้สิ
แล้วก็ผมก็เอาไปบูชาด้วย
ได้จ้า
วันนี้ก็มีเวลาก็เลยมาหาแม่นางศรีนวลนะ
จ้า
เดี๋ยวว่ามาคุยให้ผมฟังว่า แม่นางศรีนวลเนี่ย ให้ผมมาเยี่ยมด้วยนะผมก็เลยมาหาเนี่ย
จ้า
ผมเนี่ยไม่ได้มาหานานแล้วนะไม่ได้มาหาท่าน
จ้า
ที่นี่ก็บรรยากาศดีนะ วันนี้ก็ไม่ได้ซื้อของอะไรมาฝากด้วยนะครับ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยววันหลังผมซื้อของอะไรมาฝากนะ
ได้จ้า
วันนี้ผมมาเนี่ยไม่ได้ซื้อของอะไรมาฝากเลยนะ
ใส่ข้าวไปก่อนนะ
สะพานนี้จะเข้าถ้ำแล้วใช่ไหมครับ
ได้สิ
เดี๋ยวถ้างั้นนะผมขอไล่สำรวจ รอบๆถ้ำก่อนนะโอเคครับเดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยผมมาใหม่นะ
จ้า จ้า
แม่นางศรีนวลเนี่ย เขาจะกลับถ้ำแล้วนะเขาจะเดินเข้าถ้ำแล้วนะครับพี่ๆเดี๋ยวผมเนี่ย ขอไล่สำรวจ ข้างบนนู้นดูว่ามันมีอะไรบ้างนะเดี๋ยวผมขอขึ้นไปสำรวจก่อนนะตอนนี้ก็แม่นางศรีนวลเนี่ยจะกลับเข้าถ้ำแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยขอเขาไปสำรวจไล่สำรวจคำ รอบๆนี้ก่อนนะ
จ้า
โอเคครับผมไปเราเนี่ยไล่สำรวจรอบๆด้วยนะ มีคอนที่ว่าแม่นางสีนวลให้ผมมาเนี่ยสวยมากมันเป็น ลูกแก้วพญานาคนะพี่ๆนะเดี๋ยวผมเนี่ย ขึ้นไปไล่สำรวจข้างบนนี้ก่อนดีกว่านะ ตอนนี้เนี่ยผมขึ้นไปสำรวจด้านบนนี้ดูก่อนนะครับ ทีนี้ก็ บรรยากาศเนี่ยเย็นมากนะช่วงนี้ก็หน้าหนาวด้วยนะครับแม่นางสีนวลเนี่ยกลับเข้าท่านแล้วนะเดี๋ยวผมขออนุญาตท่านเสร็จละ เดี๋ยวผมเนี่ยขอขึ้นไปสำรวจข้างบนนู้นดู ก่อนนะครับผม โหด้านบนนี้ก็มันมีท่านอยู่นะ ไม่รู้ว่ามันเป็นท่านอะไรนะครับ เดี๋ยวผมขอขึ้นไปด้านบนนู้นก่อนนะพี่นะ ด้านบนนู้นเนี่ยสวยมาก เดี๋ยวผมขอเข้าไปขึ้นไปดูก่อน ว่าด้านบนนู้นเนี่ย มันมีอะไรผิดปกตินะแต่ว่าผมเนี่ยเคยขึ้นไปสำรวจแล้วนะ แต่ว่าขึ้นไปแค่ครั้งเดียวนะพี่นะ ไม่ได้ขึ้นไปสำรวจนานแล้วนะ ผมขึ้นไปหาดูว่าด้านบนนี้เนี่ยมีประตู โบราณหรือเปล่านะว่า น้องกุมารแล้วก็แม่นางสีนวล เขาเนี่ยออกมาจากประตูไหนนะแต่ว่าผมก็สงสัยนานแล้วนะพี่นะ โอ้ สูงมากนะ นี่เลยก็สูงนะพี่ เห็นไหมครับ ลูกแก้วที่ว่าแม่นางสีนวลให้มาเนี่ยมันมีอยู่แค่ลูกเดียวนะพี่นะหันยากมากนะ ของชนิดนั้น เพราะว่าเป็นของที่ว่า แม่นางสีนวลเนี่ยซับซองไว้นะพี่นะ เฮ้ยอันนี้ก็ไม่มีท่านเหมือนกันนะ เดี๋ยวผมเนี่ยเดินขึ้นไปดูดีกว่ามันเป็นท่านเลยนะพี่ เดี๋ยวผมเนี่ยเดินไปดูด้วยนะ ไม่รู้ว่ามันเป็นท่านแล้วใช่ไหม โหเดี๋ยวเข้าไปดูด้วย ว้าว สวยมาก อ๋อมันไม่ใช่ท่านนะพี่นะ มันเป็น บ่อน้ำอะไรชนิดนะพี่เดี๋ยวผมให้พี่ดูกัน นี่นะมันเป็น บ่อน้ำนะ เมื่อ เป็นพันปีที่แล้วเนี่ย คนโบราณเนี่ยเขาอาจจะเก็บน้ำไว้ที่นี่นะ เห็นไหม โอ้โห ที่นี่ก็สวยมาก เดี๋ยวผมให้ดูของที่ว่าแม่นางศรีนวลให้ผมมานะพี่นะ โห มีอยู่แค่ลูกเดียวนะ เขาเอามาจากเมืองโบราณนะ เห็นไหม โอ้ย ลูกแก้วพญานาคนะ ไม่รู้ว่าแม่นางศรีนวลเนี่ยเอามาจากไหนนะ ว้า มันสวย มันใสมาก มันหนักนะพี่ๆ นะ มันเป็นลูกแก้วพญานาคเนี่ยโคตรหนักเลย มันสีเนี่ยคล้ายๆ ว่าเพชรนะ สีมันจ้ามากนะพี่ แม่นางศรีนวลมีอยู่แค่ลูกเดียวนะ เขาเอามาให้ผมเนี่ย เพราะว่าผม เมื่อคืนว่าผมก็ฝันด้วยนะว่าแม่นางศรีนวลเนี่ยจะให้ของ ผมก็เลยเดินขึ้นมาหาดูนะ แต่ก็มันจริงด้วย โอ้ พี่ๆ ท่านไหนที่สนใจก็ติดต่อมาได้นะ แม่นางศรีนวลก็เอาไปบูชาได้นะ สวยมาก มันเป็นลูกแก้วพญานาค มีอยู่แค่ลูกเดียวนะ มีอยู่แค่ลูกเดียวจริงๆ นะพี่นะ เพราะว่าแม่นางศรีนวลบอกผมมานะพี่ เขาเอามาจากเมืองโบราณนะพี่ๆ นะ เขาเอามาจากข้างในเลยนะ โห โคตรสวยเลย เดี๋ยวลองไปด้านล่างดูดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวผมไล่สำรวจไปเรื่อยๆ นะพี่นะ ตอนนี้ก็แม่นางศรีนวลเนี่ย เขาเนี่ยกลับเข้าถ้ำไปแล้วนะ เขาออกมาหาผมไม่นานนะ เขาออกมาหาผมแป๊บเดียวเองนะพี่ เดี๋ยวผมขึ้นไปสำรวจด้านบนนี้ดูด้วยนะว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็มาสำรวจอีกทางหนึ่งนะพี่ๆ นะ แต่ว่าผมก็เคยเข้ามาสำรวจแล้วทางนี้ แต่ว่าทางนี้เนี่ย คนเฒ่าคนแก่เขาพูดถึงกันว่า ทางนี้เนี่ย เมื่อหลายร้อยปีที่แล้วเนี่ย คนโบราณสมัยก่อนนะพี่นะ เขาย้ายของสมบัติอะไรมาทางนี้นะพี่ๆ เพราะว่าทางนี้เนี่ยตอนนี้ปิดไปละ ไปไม่ได้แล้วนะ มันเป็นป่ารกมากนะ อันนี้ผมก็สมัยนั้นก็ ผมก็น่าจะยังไม่เกิดนะพี่นะ เพราะว่าเขาบอกกันว่าทางเส้นเนี่ยเขาขนสมบัติ แล้วก็กลับเข้าไปถ้ำนะ อันนี้เขาบอกกันนะพี่นะ อันนี้ก็ผมก็ไม่รู้ว่ามันจริงหรือไม่จริงนะ ตอนนี้ผมก็รู้ข่าวแบบนั้น ผมก็เลยมาสำรวจอีกทีนะ ไอ้ทางเนี้ยเขาบอกว่าเชื่อมต่อกับเมืองลับแลนะพี่ๆ นะ แต่ผมก็ยังไม่เคยเข้าไปเมืองลับแลเลย ว่ามันใช่ไหมนะพี่ ผมก็ยังไม่เคยเข้าไปเลยนะพี่นะ ตอนนี้ผมก็เดินขึ้นมาสำรวจอยู่ว่ามันเชื่อมต่อไปถึงไหนกับเมืองลับแลแล้วก็เมืองโบราณ ถ้ำเมืองโบราณนะ ประตูโบราณนะพี่นะ โห ผมว่าอาจจะจริงนะ เพราะว่าแม่นางศรีนวลนะเอาของชนิดโบราณมาให้ผมนะสองรอบแล้วนะ สองรอบสามรอบแล้วนะ คราวนี้เนี่ยเอามาให้ผมลูกแก้วพญานาคอีกนะพี่นะ คนธรรมดาอย่างผมเนี่ยหาไม่ได้นะ ลูกแก้วพญานาคเนี่ย เขาน่าจะสะสมไว้น่าจะหลายๆ ร้อยปีแล้วนะ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าคนเฒ่าคนแก่พูดจริงหรือเปล่านะ เพราะว่าที่นี่นะเขา มีสมบัติเยอะ เชื่อมต่อกับเมืองลับแลเนี่ยเพราะ คนสมัยก่อนเนี่ยเขาไปเอามาจากเมืองลับแลแล้วก็เชื่อมต่อเข้าไปใน ท่านเมืองโบราณนะเขาก็เลยไปซับซ้อนไว้ในข้างในนะพี่ๆนะ ทางนี้เนี่ยเส้นทางเนี้ยเขาเชื่อมต่อกับเมืองลับแลนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะขอไม่เข้าไปด้วยเผื่อว่าเจอของโบราณเดี๋ยวจะอันนี้ผมนะพี่นะ ผมก็ขอสำรวจแค่นี้ก่อนเดี๋ยวผมขอเดินทางกลับก่อน ไว้โอกาสหน้าเนี่ยผมมากับเพื่อนๆเดี๋ยวผมเข้าไปสำรวจให้พี่ๆดูกันเมืองลับแลเนี่ยเชื่อมต่อไปถึงไหน คนสมัยก่อนเนี่ยอยู่กันเยอะไหม อะไรแบบนั้นนะเดี๋ยวผมขอถอยก่อนนะพี่ เดี๋ยวคราวหน้ามีโอกาสเนี่ยผมมาให้พี่ๆดูกันนะ มาสำรวจให้พี่ๆดูกัน แต่วันนี้เนี่ยผมมีโอกาสก็เลยมา หาแม่นางศรีนวลด้วย แล้วก็มาสำรวจทางที่ผู้หลักผู้ใหญ่คนเฒ่าคนแก่เขาพูดถึงกันด้วยนะ ผมรู้ละเส้นทางนี้แหละ เดี๋ยวผมขอ เดินทาง กลับหมู่บ้านก่อนดีกว่านะพี่นะ พี่ๆครับ เดี๋ยวผมเนี่ยขอเดินทาง กลับหมู่บ้านก่อนนะพี่นะ ตอนนี้ก็ผมก็มาคนเดียวด้วย ผมมาหาเนี่ยมาหาแม่นางศรีนวลนะพี่นะ เพราะว่าผมก็เจอแม่นางศรีนวลแต่ขนาดแม่นางศรีนวลเนี่ยออกมาหาผมได้ก็ ไปเตียวเองนะพี่นะ พี่ๆท่านไหนที่ว่า สนใจ ลูกแก้วพญานาคที่แม่นางศรีนวลให้มาเนี่ยติดต่อหาผมได้นะพี่ๆนะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจก็ติดต่อทักแชททักไลน์มาได้นะครับ เดี๋ยวผมบอกราคาอีกทีนึงนะพี่ๆนะโอ้โหมีอยู่แค่ชิ้นเดียวนะพี่ๆนะมีอยู่แค่ชิ้นเดียวจริงๆนะพี่ๆเพราะว่าแม่นางศรีนวลเนี่ยสะสมไว้เอามาให้ผมจากเมืองโบราณนะทางเมืองโบราณนะครับ เป็นของที่ว่าแม่นางศรีนวลเก็บไว้เป็นสมบัติลูกหลานนะแต่เขาก็เลยว่าเอามาให้ผมนะพี่ๆพี่ๆท่านไหนที่สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับคลิปนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะพี่ๆคลิปนี้ก็ ขอเดินทางกลับบ้านก่อนนะครับพี่ๆท่านที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม